สวัสดีนะครับ สวัสดีตอนเช้าของผมวันใหม่ของผมแล้วนะครับ ก็วันนี้ผมก็ได้เตรียมตัวที่จะเก็บของในตอนนี้นะครับ เพื่อที่จะออกเดินทางไปต่อนะครับ เช้าแรกของวันของผมนะครับ ในการเดินทางครั้งนี้นะครับ ผมก็ได้ที่จะไปที่วัดโมลีนะครับ เป็นจุดแลนด์มาร์คใจกลางเมืองของที่นี่เลยนะครับ ในการขับรถของผมนะครับ ในตอนนี้นะครับ เราก็จะผ่านในตัวเมืองนะครับ เราก็จะเห็นวัดรอบๆของเมืองที่นี่เลยนะครับ เดี๋ยวเราก็เตรียมตัวที่จะขับผ่าน ในตัวเมืองเชียงใหม่มีทั้งคูเมืองแล้วก็ประตูซุ้มประตูที่นี่ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็ไปเจอกันเลยนะครับ ที่วัดของเรา
โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราอยู่ที่ วัดโมลีนะครับ ผมเป็นวัดชื่อดังของจังหวัดเชียงใหม่ครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปดูบรรยากาศรอบล้อมคูเมืองที่อยู่ด้านนอกกันก่อนนะครับ แล้วเราค่อยเดินเข้ามาข้างใน ตรงนี้นะครับก็จะเป็นสะพานระหว่างวัด โลกโมลีแล้วระหว่างผ่านทางก็จะเป็นคูเมืองน้ำที่นี่นะครับ ก็รอบล้อมตรงนี้ทั่วเมืองก็จะเป็นเมืองวัดนะครับ ก็ระหว่างฝั่งตรงข้ามนี่ก็เป็นวัดนะครับน่าจะมีหลายวัดนะครับผมพาเพื่อนนะครับ ไปดูบรรยากาศของวัดที่นี่เลยนะครับ
ตอนนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนนะครับไปดูเจดีย์เก่าที่อยู่ด้านในนะครับ ที่ประดิษฐานอยู่ด้านในนะครับ ก็ข้างในนี้ก็ล้อมรอบด้วยเป็นกำแพงเลยนะครับ แล้วก็จะมีเป็นโคมไฟโคมลอยที่นี่นะครับ ให้นักท่องเที่ยวได้มาถ่ายกับบรรยากาศที่นี่
โอเคครับไปเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะครับ
โอเคนะครับ เดี๋ยวเราออกจากวัดโมลีก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปหาร้านข้าวในการรับประทานอาหารในเช้านี้ก่อนนะครับ เราก็ได้รับประทานอาหารเช้ามาที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะไปที่ร้านกาแฟพี่ปาล์มอ่ะลองนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ผมตั้งใจที่จะมาที่นี่ นี่แหละครับคือบรรยากาศร้านกาแฟของพี่ปาล์มที่อยู่ด้านในนะครับ ก็บรรยากาศก็ถือว่าร่มรื่นมากๆเลยนะครับ
เจอใช่พี่ปาล์มเอาลาเต้แก้วหนึ่ง
หวานหวานแค่ไหน
เอาหวานปานกลางก็ได้พี่ปาล์ม
โอเค
โอ้ร้านพี่ปาล์มสวยมากเลยเห็นแต่ในโซเชียลตลอด
หรอ
ใช่
หญ้ามันโดนเหยียบมันแบบว่าเลยไม่เขียวเท่าช่วงลงหญ้าตอนแรกแต่ว่าเดี๋ยวจะเปิดอันนี้ละ เฮ้ยเนปิดเพลงก่อนนะเดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์เดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์
ไม่เป็นไรพี่ เอ้ยผมไม่มีรายได้หรอกพี่ทำเล่นๆไปค่าเท่าเดิม
ก็เดี๋ยวอาจจะปูหินลงอะไรเงี้ยมารอบหน้าอาจจะสวยขึ้นกว่านี้
รอบหน้าต้องปีหน้าดิ
เออปีนี้ก็ได้ปีนี้ก็ยังมีเวลาอีกเดือนนึง
ไม่ ใช่ไหมหาตัวยากไงพี่ปาล์มไงพี่ปาล์มเป็นคนหาตัวยากกว่าจะได้มานะครับเนี่ย
อยู่ร้านเยอะอยู่ร้านบ่อยนะช่วงเนี้ย
ใช่ว่าพี่ปาล์มเพิ่งไปถ่ายรายการมาด้วยวันนั้นน่ะเห็นพี่เกมคอมาตกใจเลยเอ้าพี่ปาล์มไปโผล่อย่างนั้นได้ไง
เออพักก่อน แวะไปหาแวะไปหา
ใช่ไหมเอาพี่แวะไปหาเหรอ
ใช่เกมมันตอนแรกมันจะมาร้านแล้วมันมาไม่ทันก็ไปกินข้าวไปกินก๋วยเตี๋ยวกัน
อ๋อ
เนเอาหวานปกติใช่ไหม
ใช่พี่หวานปกติเลย
โอเค
รถเลยปาล์มสวยดีคันนู้นอยู่ไหนนะอยู่จอดข้างนอกใช่ไหม
คนละคันไม่วันนี้เอารถเก๋งมา
อ๋อ ดีดีพี่ปาล์ม โอเคแดงขึ้นแล้วพี่ปาล์มนี่นะครับพอเราเดินทางไกลนะครับเพื่อมากินกาแฟของพี่ปาล์มอลองที่นี่นะครับกำลังโด่งดังในโซเชียลเลยครับ
นี่
นี่นะครับพี่ปาล์มเจ้าของร้านที่นี่นะครับ สวยน่ารักมากเลยครับเคยเจอกันมาทีนึงที่ผีตาโขน
ใช่ กาแฟไม่เท่าไหร่คนขายสวยก็พอใจละ
เลิศคนขายสวยจริงพี่เห็นโด่งดังเห็นเขาถามหาผมอยู่โอ้พี่ปาล์มพี่ปาล์มที่โคราชเต็มเลยว่าผมโชคดีได้เจอพี่ปาล์มมีแซนด์วิชมีทุกอย่างของครบเลยนะครับเนี่ย
ใช่จริงๆมีขนมปังมีข้าวปลุกงาแต่ว่าวันนี้น้องไม่อยู่
ครับเออน้อง
ก็คือที่ร้านจะมีน้องอยู่ด้วยกันอีกคนนึง
ใช่เห็นคนหนึ่งที่ใส่แว่นนะครับ
ใช่แต่วันนี้น้องเขาติดธุระ5 วันเอง
5 วันนี้ก็อยู่รวด5 วันพี่ปาล์ม
เออ ตอนแรกก็ว่าจะไปแคมป์มันไม่ได้ไปแล้วเนี่ยต้องอยู่ร้าน
โอ้ถ้าพี่ไปนี่ผมก็ รออีกใช่ไหมนี่พี่ โอเคพี่ปาล์มเดี๋ยวผมเอาของไปวางมันนึงผมมีของมาฝากพี่ด้วย
ครับ เอาจริงเหรอ
ใช่ครับพี่ปาล์ม
อะไรอ่ะ
ยังเลยพี่มา10 กว่าปีแล้วครับ
เหรอ
มาอยู่นี่ครึ่งชีวิตเลยพี่
คลายปวดอะค่ะไปกินแต่ไม่ใช่ยาคลายกล้ามเนื้อนะมันเป็นยาของแผนโบราณอะไรสักอย่างที่มันแบบคลายปวดคลายเส้น
อืม
ก็โอเคค่ะช่วยได้เยอะก็เดินแบบอีกวันหนึ่งก็สู้กับพี่ขุนกันไปจน
อืม ดี
ตอนแรกอะวันกลับอะ
ถึงอ่ะพี่
วันที่พี่ไปพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกไม่เห็นเลย
อืม
คือแบบอะไรวะเนี่ยอย่างคนบาปอย่างเงี้ย
อ่าใช่
พี่ขุนก็เลยไปซับเช้าอีกวันก่อนจะลง แล้วพี่อ่ะจะต้องขับรถกลับอีกใช่ไหม
อ่าใช่
ก็เลยรู้สึกว่าไม่ไปแล้วช่างมันไหนๆมันไม่ได้พระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกรอบหน้ามาอีกทีนึงอาจจะอยู่แบบ2-3 คืน
เข้าจักรยาน
ตอนมันไปหมดสัมปทานค่ะใช
มันไม่มีอ๋อเหรอ
่
มันไม่มีจักรยานเนี่ยเขาบอกครับตอนหลัง
Do you have an oat milk?
นี่แหละครับก็คือภาพบรรยากาศของร้านกาแฟพี่ปาล์มอ่ะลองนะครับ ก็ใครมาที่เชียงใหม่นะครับ ก็อย่าลืมแวะเวียนมาที่นี่นะครับ บอกเลยว่าร้านสวยมากๆเลยนะครับ จัดแต่งออกมาที่สวยมากเลยนะครับ บอกต่อกันเลยนะครับ ว่ากาแฟอร่อย เจ้าของร้านสวย บรรยากาศร่มรื่น เหมาะกับการมาพักผ่อน
ปาล์มร้านเริ่มเงียบแล้วว่าจะกลับแล้วพี่ปาล์ม นี่นะครับผมจะกลับแล้วนะครับเราต้องมาลาพี่ปาล์มนะครับผมพี่ปาล์มสวัสดีครับเราเจอกันใหม่
ฉันไม่ได้พูดอะไรกันเลยอ่ะ
เอาเหรอ
ลูกค้าเข้า
ลูกค้าเข้าตลอดไงพี่ปาล์ม
ไม่ได้คุยกับน้องเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรพี่ปาล์มก็มาอุดหนุนพี่ปาล์มไงเพื่อเรามากินตรงนี้ให้ได้ไงตั้งใจไว้ได้ไงพี่ปาล์ม
ไว้มาใหม่
ใช่เดี๋ยวมาใหม่ เดือนไหนต้องดูก่อนถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะมาใหม่กับมาหาพี่ปาล์ม
ลาที่ดีคือลาออกค่ะ
ลาออกแล้วให้ผมมาทำงานแบบพี่ปาล์ม ไม่ได้ไม่ได้พี่ปาล์มเราต้องไปทำงานแล้วค่อยเก็บตังค์มาเที่ยวหาพี่ปาล์มนี่เนาะร้านพี่ปาล์มก็อยู่ที่เชียงใหม่เลยนะครับเนี่ย ใครมาเชียงใหม่ไม่ถึงร้านพี่ปาล์มแสดงมาไม่ถึงเชียงใหม่ โอเคนะครับเราก็ได้บอกลาพี่ปาล์มแล้วนะครับเราก็จะเดินทางเพื่อไปหาที่พักของเรากันต่อเลยนะครับไปเดี๋ยวเราเตรียมตัวไปมัดของขึ้นรถกันแล้วนะครับ บ๊ายบายพี่ปาล์ม
หน้าตอนเย็นเวลาค่ำแห่งหนึ่งนะครับ ผมก็ได้เป็นที่พักที่นี่นะครับ ก็เป็นปั๊มพีทีเหมือนเดิมนะครับ
โอเคนะครับตอนนี้ก็เริ่มก็มืดแล้วนะครับก็ผมเตรียมตัวที่จะนอนตรงนี้นะครับก็ที่ VT แคมป์อีกคืนหนึ่งนะครับที่เดิมของที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับก็เดี๋ยวคืนนี้ผมก็ขอตัวในการนอนก่อนนะครับเพราะว่าผมเก็บของในตอนเย็นเป็นที่เรียบร้อยเพราะตอนนี้ผมก็ต้องกางเต็นท์แล้วก็เตรียมตัวนอนกันนะครับเดี๋ยวเราเจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับว่าผมจะไปที่ไหนกัน
Swagger down the street with your red lips and funky You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin.